บ่ได้จักตัวไปที่เป็ดบ่ได้จักตัว
จานนั้นนั่นไปหาบ่
จานใดบอกไป
อ้าวสวีรัตสวัสดี รอบค่ำโอ้ยบ่เฮ็ดได้เฮ็ดตา
ฮัลโหล
เอ้าไม่เบอร์เจ้าเอาขนต้นไม้ลงมาเจ้ามาหนีได้ตอนไหน
บ้านของนายหันเนี่ยครับเนาะได้ปลาลุงม่วงกินนี่หมูม่วงหวานหวาน
อืม โอ้ ยไป
หนาแดงหนาดำ
เออ
มันโดนออกนอกพื้นที่
อื
ห้อน
ม
ตาแดงตาดำ
โอ้คือฮ้อนแถวมื้อนี้แหม
ผู้เฒ่าอินดี้ไปหยังคือว่าไปซิดป่าไปซิดเบ็ดเบิดมือไปจั่งใด
สิบเอ็ดกับสามบ่ได้จักตัว
โอ้โห
ปานปานบ่มีปากปานปานบ่มีน้ำ
ไปเฮ็ดจังไดคือจังบ่มีป่าบ่มีนั่นไปหาป่าได้จังไดคือโอ้ยสมกับเป็นแต่เมียปล่อยเมียด่าอยู่ดอกเว้ย
อืม
หากินก็ว่ามันให้เอายายเบิดปาดมากินจักเปียนได้มันก็เป็นตาแซ่บแท้
ว่า มันในตรงแล้วไปใจคอนโดเราคือไปเห็นคอนโดคือเขา
เออ อืม
นั่นล่ะมันก็พอได้กินคอนโด
แล้วได้ปลาดุกโลนึงมือเศร้านี่
อืม
ไปใส่ใส่บาดไปใส่ใส่
งั้นมองเดียวกันกับเจ้าเหรอ
หัวจะอาบน้ำแล้วตัวนี้
อาบแล้วรวนแล้วเบิ่งหนังอยู่
โอ้หัวจะทุ่มหนึงก็ที่เขานอนแต่เว้นแท้
เบิ่งหนัง
มาปามปามบ่ยังไง
ปั๊มปั๊มหยัง
ฮะคือหัวจะทุ่มหนึงก็ที่ปามปามเร็วแท้
โอ้ยยามใดมันก็บ่ได้นั่นเนาะของเจ้าของเนาะ
อืม
มัน
เบิดมือครับแฟนครับ พี่น้องเพิ่นไปนั่นตัว เพิ่นไปว่านั่นกับนางสามไปหาปลา
บ่ได้จีบเนาะ
อยู่หันละอยู่ในหนองหั่นละหนู
บ่
อืม
ไป
ได้จีบเนาะ
นุ่มจัวกับยายเบอร์เลยพากันไปเมืองพันไม้อะ
ได้ยินแต่ว่าไปซื้อผลใหม่น่ะ
อืม ไปซื้อต้นบักฮุ้งต้นบักหอยด้วย
เราได้ปลาดุกมันจะตัวห้องงามๆนี่แล้วมาขายได้ปลาดุกโลกหกขีดพุ่นนะมื้อเช้า
โอ้ เขาท่าแต่ว่า
บ้านนี้กับปลาขาวอีกได้อพอ ไปอีจนอีกจังว่าหลาย
ได้ยินแรงมั้ง
โอ้ยไปยามดางก็บอกสามมาหันเลยปลากะอ่าปลานี่น้อยตัวหนึงกับปลาสลิดตัวหนึง
อืม
ย่ายนั่นเอียบเกียร์ไว้เห็นจัก
อืม
สิเฮ็ดอิหยังกินเนาะ
อืม
โอ้ เบิ่งหนังให้มันอิ่มเอา
อืม
จักจังได
เอาไปเมืองลูกไส้แล้วบ่ลูกไส้หน่อยคือว่าถึงงูตัดถึกตะขับ กัด กัดถือตะขับต่อยเจ้าแม่งอด
กัด กัดใส่
เจ้าแม่งงอกเจ้าแม่งอดเจ้าแม่งูหน่อย
เอาอ่ะ
พวกข่อยพาไปฉีดยาเมื่อวานเนี่ย
อืม
มันกัดหรือมันตอด
ห้อยเฉียวมันเป็นจังซี่นะ
ฮะ
ห้อยเฉียวมันเลี้ยงกันสองหู
อืม มื้อนี้ดีแล้วบ่พาไปหาหมอเลย
ดีแล้ว
ดีแล้ว
ผู้สาวแตกอยู่เฮียนบ่ะผู้ข่อยชวนไปขอนแก่นนำเขาบ่ไป
ผู้สาวไปเลย
ผู้สาวซ้ำหน่อย
อืม
หาดีแล้วว่าไป
มันมันสิอยู่ในอวยแล้วบ่
จังหวะ
สงสัยแล้วเด้หมอนี่
ที่อยากได้เมียดิเดี๋ยวผม
อื ม
เอาก็ก็ยินดีนำแกได้ล่ะ
ไงไปเรียน
เอาเนาะเป็นตาฮักอยู่ได้ล่ะ มันเขาเอา อยากให้ลูกไรอยู่เด้
อันนี้ก็ไปท่วง แต่เขาบอกเป็นตะเมียเม็ดนี่ไปท่วง ขาเขาเด้อคือขาจากหมูขาจากเอียงเนี่ยก็ว่ากันไป
โอ้ยแม่ยายเติงพุ่นเด้อเป็นผู้ทวงเด้อแม่ยาย
ว่าแม่เจ้าติ
หืม
อืม
แม่ยายเติงพุ่นทวง
แม่ต้องกระท่วงไปแต่แก้เลือดตัวให้เว้ย
อืม
แม่นลูกละแท้บ่ลูกไม่ใช่นั่น
หืม
ลูกแม่หั่นบ่
ไอ้
ไปนั่งนิดหน่อยตะหักตะหักกันบ่
อืม
แม่น
ลูกหลาน
ลูกหลานบ่
อืมเป็นหยังไปหรอไปซื้อ
บ่ว่าเจาะอยู่ซั่นดอก
คนละคนนี่ก็ได้ เขาเป็นน้องเป็นไอ้ายเป็นน้อง
เอ้
น้องหยังก่อนน้องตาหัก
น้อง น้องไผ่
อืมใคร
น้องไผ่ลูกยายปี
หัวแตกหั่นบ่
อืม
บ่เอา
ที่ว่าหัวแตก
อืม
คันมันบ่ได้ก็จะไปใส่หลายดังเจะคู่มาไป
มันก็พอได้กินมื้อละโตละใด
โอ้ย มันบ่คุ้ม
มื้อเช้าก็ได้หนึ่งนี่ล่ะ
อืม เอ้าอ
มื้อเช้าก็ได้หนึ่ง
หยังก็มีป้ายอหยังก็อยู่น้ำกันสองคนหนึ่ง กินแล้วอย่าทิ้งไว้เหมือนเป็นเจ้าบ่ กินแล้วอย่าทิ้งไว้เหมือนเป็นเจ้านาย ต่างคนต่างช่วยกันรักษา เกรงใจเป็นคุณสมบัติผมผู้ดี ขอบคุณค่ะเราก็อยู่น้ำกันสองคนหนึ่งบัวกับเมียเขียนไว้ให้ผู้ใด
เอ้า
ก็มีอยู่ล่ะ
ยามคนมาหลาย ๆ
อืม
มีอยู่
อืม
ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใด
เจ้าแล้ว
บ่เด้อข่อยล้างอยู่เด้อข่อยกินถ้วยใดข่อยก็ล้าง
เออ
ไปกินไสเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้
ถ้วยนั้นอยู่ ก็ไปบ้านแม่ปี
คือบ่เห็นมากินนี่
ไปตามไม่ยิน
กิน
ไม่ยินด้วยนอนแล้วบ่แม่แม่นอนแล้วบ่โอ้ฮะบ่นั่นเห็นอยู่เทิงป้ายสนอก เห็นป้ายผู้ใดเขียนสนอกคือเขียนดีเถอะสนอกคืออยู่นำกันผัวกับเมียสองคนหนึ่งฮะไล่ไล่มือนายสมบัติบ่โอ้เรียกว่าเขียนไถยายเบอร์ที่สนอกยายเบอร์เลยว่าบ่ได้ล่ะพะนะไปไปกินเนี่ยมันยี่ปีพุ่นน่ะก็อยู่สองคนโอ้โหเขียนให้เมียอ่านตัวซั่นน่ะ อืม
อีสามเนี่ยผู้หนึง
โอ้
อีสามมันกินนี่เนาะ
ที่สามก็เป็น
อืม
ลูกสาวอยู่นี่เด้
แฟนคลับโอนเงินมาให้สองพันแบ่งกันแกงแมวล่าครับมันตุ๊กตาแกงแมวล่าไหมมื้ออื่นยังสิตัวติดรถออกมาฝาก
จ้า
ตุ๊กตาใส่
ว้ายเปิดออกมาแมวสิบสองตัวบ่เนาะ
โอ้ยเอาไว้หันละมันสิเปลี่ยนมันสิเสีย
ฮะ
เอาเป็นอนุสรณ์ไว้หันละ
บ่
มากอดนอนนะ
โอ้ยตุ๊กตาดินเผา
เด้อ โอ้ยตาหักก็ยังดีเด้อโอ้ยว่าว่าสิติดรถมาอยู่มื้อเช้าเอามื้ออื่นสิเอามา
คิดว่าอยู่สิมากับคำเนอะเพิ่นนี่ว่า
อืม ผมบ่ฮู้ข่าวเลยติว่าอันนี้เป็นตาย้านนั่นถือขาแม่งตอดอันนั้นตอดนั่นน่ะ
มาเดี๋ยว
ได้ยินว่าอยู่แต่ว่า มันหั้งบ่มีเวลาได้ไป
อืม
ว่างไปหาเงิน
อ๋ออืมโอ้
บรรยากาศพาไป
อืมโอ้โอ้ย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 แม่นยังด้วย
ว่านป้าใหญ่นั่นขาด
โอ้ย
เอานางคือบ่เป็นว่ามัน
ไปกินเหล้าใช้ยาแล้ว
ฮะ
เจ้าหนุ่ยอู้ขาดอู้ทั้งหัวซ้ำ
นั่น อู้บังนี่ดิ
มึงมันแหลมนั่นเหล็กแหลมเนี่ยนะ
โอ้ย
นี่ละอันตราย
เอาออกข้างนอกคุณ
อืม เออโอ้เอาโคกเย็นๆเอา
สิเตะได้ล่ะ
อืม
ว้างไว้ขีดตัวเจ้า
โอ้
เจ้าของนั่นแหม้สิจำ
อืม
ผูกเขาอีกนะ
โอ้ยจะนางสอบเสียว
บ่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 ดังบ่ดังบ่ดัง
บ่จุกต้อยไปพุ่นหรือ
อืม
โอ้ยจะมันเป็นไรไป
หาเชือกกันมามาดี
เออ
มันก็ทุดอยู่กับอันนี้แหละ
โอ้ยอ๋ออ๋อโอ้
อืม
มีไอ้เตืองมาเห็นเห็นบ่เห็นบ่ก่อมีไอ้เตืองมาครับอาจารย์สนใจ
อืม
ว่ามาถามยายแหลมถือจับเมื่อวานนี่วะนะมาถามข่าวทางข่าวยายแหลม
ก็ก็
ไปพ้อกันบ่ล่ะ
โอ้ตำรวจบ่ได้จับดอกจับตำรวจสนอก
อ๋อ
หัวว่าสัน
อ่า
ๆได้เตือง
ในหน่อไม้มากก็ต้มน่ะกับตำบักหุ่งโอ้ยกินข้าวแซ่บคือหยัง
แซ่บบ่
โอ้เล่าหยังมาฝากล่ะยายเตือง
หน่อไม้กับอืมกับเห็ดนั่งนางลม
โอ้นั่นทีแล้วกินแล้วได้แล้วเลี้ยงเลย
บอกว่าให้ได้แกงได้เลยเนี่ย
โอ้เห็นบ่ทันได้แกง
เห็ดนางลมอยู่ในอันนั้น
คือบ่หนึ่งหนึ่งตำแก้วสมๆไว้แซ่บเด้อ
มันบ่มีเขาวนี่แล้ว
โอ้กินข้าวเจ้าสิ
เออมือหุงเขาวเว้นนี่ เขาวอุ่นมันกระบูดมันเอ่อไม่ผู้กินมาก่อนนี่เอานาง
อืม
นางด้วยหวานเซินมันนั่นน่ะนาง
โอ้ เอาเอา
นั่งด้วย
อืมมื้อนี่ไปหาป่าว่าล่ะมื้อน
ใช้ด่างไว้ไปไปกู้ด่างตัว
กูดังยังเยอะ
ได้ คำว่าพยายามก็แม่นอันขี่แตกขี่แตนแล้ว ในปลานิ่น้อยตัวหนึงกับปลาสลิดตัวหนึงย่าเอียบไว้กะทีแล้วมืออื่น
อืม โอ้ป่านิดหน่อยป่านิดหน่อย
แต่ว่า แม่จันเจ้าถือลงไปหาพ่อแหลมไปกันแล้วบ่เอาโลดนี่ปลาดุกซุ่มนี่อันนั้นแล้วว่าสิถือลงมาเด้บ่ทันได้มาหอดเจ้าซ้ำเขาเอาก่อน
อืม
ตั้งว่าโลหกขีด
ปลา
ก็ใช่อ่ะ
ร้อยห้าสิบ
อื ม
มีแต่ตัวงามๆปลาอีจงก็มีแต่ตัวนี้
แล้วไปใส่ใส่ข้างในเนาะ
เพิ่นใส่คอนโดปลามันสดดีพร้อมเดิสดดีว่าด่าง
อืม
สดดีว่าด่างปลาเป็นๆอยู่
มันก็บ่ถ่วมเนาะมันก็เข้าแล้วมันก็หายใจได้เนาะ
มันก็ลอยเล่นดิ้งๆ
อีหลวงเฮาก็คือกันบ่ตายอะมันเข้าอะ
แต่ว่าเป็นตาได้กินบ่แต่นี่ไปหาปีหน้าอีหลง
ได้กินอยู่เด้
มันหลงเด้ปลามันหลงออกไปดิ มันบ่หลงเขาเด้
กายมือละตัวละอย่างพอแล้วอยู่เด้
อุ้ย เจ้าของได้มือละ
โอ้ย
มันขังมาหันตัวหนึงนั่น
เป็นหยังก็ได้มือละตัวผู้อื่นเขาได้มือละกะละมังคุณแหม่
ไปหยังนี่พาไปมึงดู
เฮ้ยเบิ่งดุย
มันตาบอดบ่มึงดูบัดพอบัดบัดพอช่วงได้ทั้งขายทั้งใดทั้งขายทุกมือเอารถเออมึงดูเบอร์มัน
มันอาวุธอาวุธเฮาบ่เพียงพอ
โอ้ปาดปลาสลิดตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
โอ้
ก็พอได้กินแบบคน
โอ้เนี่ยตัวเดียวกินป่นบะเฮียน
โอ้ยกิน
เรากินผู้เดียวเราเหรอ
ได้กินข้าวสวยอีกพุ่นน่ะ
ก็กินบะเฮียนไม่ใช่หนุ่ยว่ากินน้ำไหม
กิน
เออเนี่ย
ตัวหนูบ่มักป่าเพราะปานใดดิ
อื
เราก็กินผู้เดียวเรานี่แหละนี่
ม
บักง่ายเอเลสเนี่ยมันอันพุ่น
อืมปลาซีรีส์ปลามันกัดนี่
มัน
ปลาซิด
คือตัวน้อยแท้
มันถือ บ่มันถืออีหลง
เออ
ถืออีหลงมือเจ้านี่
สามีคืออยู่ได้แล้ว คือขามหนึ่งแล้ว
โอ้ยสบายเลย
โอ
กันว่าจะมีป่า
เอ้อบ้านนี้ก็ลวกผักลวกมีมันมันก็
อืม
มันก็กินดีกว่าแนวอื่นเนี่ย
โอ
มัน้ดีกว่า ดีกว่าหมูกว่าหมากว่าเป็ดกว่าไก่เนี่ย
ได้ปลาสีตัวเดียวกินบะเนียน
โอ้ยก็กินก็เฮี้ยนบ่หลายคนเนาะมีสองคนเลยสามกับอีสาม
เออ
แต่มันก็กินส่วนใหญ่มันก็พัดพัดทอดทอดๆมัน
เอาไปใส่อีสามอ่ะ
อีสามมันก็อยู่มางานอยู่นี่ล่ะ
มันแมันไปคุณสีบ้านไม่ปี
อืมอืมอืมเอาสันเอาโอเคครับ มืออื่นที่มีกิจกรรมหยังก็จังโปรดติดตามกันแล้วกัน กับแกงแมวลาขอบคุณกำลังใจได้เพิ่นโอนมา
ขอบพระคุณสำหรับรางวัลมาไล่ออนไลน์เด้อค่ะเด้อจากพี่สาวต่างประเทศนํขอบพระคุณค่ะ
เออ
เอาปล่อยพ่วนเพิ่นเนี่ย
โอ้ย ขอบคุณเนอะที่เป็นที่เป็นห่วย
ฟังเอาถอน เป็นห่วง
ห่วง
เป็นห่วงมันเป็นห่วย
เออ ที่เป็นห่วงเนอะชีวิตสิว่าอันห่างๆ
เขามาผูกแขนมือถือจับ
โบ้ ยแล้วนะฮะ
เออ ตกมกตกใจตัว
แต่เมื่อก่อนโอนมา นี่ผัวตะพ่อกันนี่ครับนี่มือสองมือมานี่นี่หัวตะพ่อกันนี่
คนนี้บีฟอกันยินแต่ว่าน่ะ
เด้
ได้ยินแต่ว่าอั่นโอนเงินเข้ามา
อ เพิ่นมาผูกแขนให้พันหนึ่ง
ควรมาไปบัดนี้
เออ
กับแกงแมวล่าอีก เออสองก๊อกผลตัว
สองกอก
เพิ่นน่ะสองก๊อกพุ่นแล้ว
น้องกวัก
แต่แบ่งกับแมวได้อีก
เออโอ้ยสุดยอดเลย
แต่ว่ายายแหลมมันพันหนึ่ง
แมนแมนยายแหลมพิเศษผู้เดียวตั้งหาก
นุ่งโจก็ได้พิเศษคือกัน
อืม ก็ได้พันหนึ่งคือกัน
โอ้ยผู้เฒ่าว่าวาสนาดีแท้มื้อนี้ผู้เฒ่า
ขอบพระคุณ พี่น้องกำลังใจขอให้รวยแล้วรวยก็เก่าตัว เนาะ
จ้า
อืม
รวยๆแล้วสิพาไปกินตำบักหุ่งขอนแก่น
ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ไปโลด
ถ้ามึงหลายกูเสียบเสด็จอ่าเอาก็เห็นเป็นเสียบแท้อืมเอาโอเคครับพี่น้องครับ
เอคู่
อยู่ดีมีแห้งเออ
เอาสั่นละเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ได้อยู่ดีไม่แห้งให้พ้นภัยอันตรายพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง
อือหือ
เอออย่าให้พบอันหารอย่าได้พานอันหายให้มีแต่แนวดีๆ
อ่า
เขามาสู่เอ่อร่างกายเขามาสู่ตนสู่ตัวเออนอนหลับกับวันดี อย่าไปมากก็จะได้พออุ
ครับ
บัติเหตุอุบัติภัยทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้แคล้วคลาดปราศจาก
ดูเสียง
รอเรือ
สิ่งที่บ่ดีที่บ่ไล่หายไปหนีไปโควิดหนีไป
ชัดเจน
อย่ามาใกล้
คือจะคือจะคนคังซีเรียสกับโควิด
เงียบแล้วมันเลย เออ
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 บ่บ่มาใกล้แล้วครับเดี๋ยวนี้เหลือยี่สิบเจ็ดคนหนึ่งเบิดประเทศนั่นน่ะ
นี่
เออเดี๋ยวขอนแก่นเขาสิเปิดให้ท่องเที่ยวได้ตามปกติมื้ออื่นมื้อฮื้อนี้
เฮีย นี่เบอร์เอียงเลียคอนจันเอียงเลียยี่สิบเจ็ดประเทศคุณเลียยี่สิบเจ็ดคนเอียง
อันนั้น
เป็นมือนี่เพิ่มอีกยี่สิบเจ็ดคน
เออ เป็นติดมื้อนี้เพิ่มแค่ยี่สิบเจ็ดคน
เออ
หมู่นั้นตายหมด
แล้ว แล้วก็ลดลงมัน่บ่ลดลง
บ่บ เศร้าก็หลายอยู่
อืมเขาปัวเศร้ากับหลาย
เออขอให้ลดลงเป็นศูนย์เป็นศูนย์ตัวหมอน้ำเฮาก็สิแสดงให้พี่น้อง
เออสาธุ
ถือว่าจิบจิบเลยแฟนคลับโทรมาแต่เยอรมัน
อ่าพ่อใหญ่ร่องโทรมา
อ่า
หูจักบ่พ่อใหญ่ร่องพอพอพอไอ้พอตองไหมมือกีตาร์ไหมอยู่ขอนแก่นนี่แหม
ไป ไปลอง
เป็นหยังฮะนี่
อ่าอ่า
โทรมามันว่ามันว่ามันพ่อใหญ่ดีบ่ได้แถมพ่อใหญ่ร่องเพิ่นว่าเปิดเผยว่าข่อยโทรมาหาเจ้าเทื่อนั้นมันข่อยนี่ล่ะร่องเซียวซาลี่
อ๋อ
อืม
พ่อบักตองบักตองมันไปเล่นกีตาร์อยู่หั่นปีหนึงอยู่เสียงอีสานนั่น
เนี่ย
อ่า
อันละเออ เข้าใจแล้วว่าซั่น
เดี๋ยว
พอละว่านพ่อใหญ่พ่อใหญ่ดีเขาเลย
เป็นหยังบัดนี้
เดี๋ยวไปยังไม่ดีเดี๋ยวเกี่ยวยังเดี๋ยว
เรื่องเล่าวเหตุการณ์มันเป็นอหย่างมัน
เดี๋ยวเกี่ยวยังกับผู้ข่อยเกี่ยวยังกับยายเบอร์เออว่าไปไปเออเกี่ยวยังกับคุณเกี่ยวแล้วเกี่ยวยังกับเฮา
มันเกี่ยวกันจังใดกับโควิด
ว่าไปอีหยังอะว่าหยังว่างใดของ
เฮาดิโอ้ข่อยปวดหัวนำข่อยเห็นโอ้เท่านี้เลยพี่น้องเอ้ยเท่ามาแล้วเท่าหน้าเท่าหลังเรียงเอาเอา
เออแล้วว่า เดี๋ยวสิเอิ้นมากินข้าวเดี๋ยวสิเอามาขึ้นบ้านใหม่
โอ
โอ้้
เออสิเอานุ่มโจมานำ
เออเออโอ้
โอ้
แล้วก็เฒ่าสาลี่อีจื้น
อืม
ที่มาอั่นสังสรรค์มาโง่มาแซวให้
โอ
โอ้้ไปแสดงความยินดี
เพิ่นขยาย
จ้า
เพิ่นขยายอันอ่าร้านลาบเพิ่นอีก
ขยายกิจการไป
ใช่
เออเออเออ
เพิ่นโซ่
ใช่แล้ว
ก็ว่าจัง
เพิ่นแห้ว
ใช่แล้ว
สันได้ไหม
อยู่หัน
เออเออเออ
สันดอกโอ้
เอา
เออเอาโอเค โอเค โอ้ เข้าใจแล้วขอบคุณหลาย
จังซี่ล่ะแม่นบ่เลี้ยงเลี้ยงมันมีซำนี่แม่นบ่
ๆเด้อ
เออเรียกวิตัวนี้แหละ
โอ้ยข่อยท่าฟังตังดวงข่อยละจนเหงา ว่าได้แท้พ่อใหญ่ดีนี่ล่ะติ
พญาร่อง
พอจะร้อง
พ่อใหญ่ร่อง
เออ
เออ พี่น้องเพิ่นยัง
ตะกี้แม่แม่มซื้อแล้วไว้ว่าพอยังดี
พอ
เออ
เออพอซื้อพอสองพอมือกีตาร์สอง
เว้าเลี้ยงเว้าเลี้ยงโควิดมาดีๆแล้วหัก
อ่า
เออ
ปั๊บออกไปหาเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่เลยพี่น้อง
ข่อยงงเลย
แล้วหักดิบ
เอาเอาเอาตอนนาเท่าหลังแล้วนะเออปีที่เท่าไรแล้วกับปีนี่อายุเท่าไรแล้ว
เอาก็เจ็ดสิบกว่ากับหาเดือนหกเดือนตัว
โอ้เจ็ดสิบกว่ากับหาเดือนหกเดือนนี่มันบ่ธรรมดาได้ผู้เฒ่า ยืนอยู่ได้ปานนี้พี่น้อง
อื ม อืม
ถือว่าสุดยอดแล้วเด้พ่อใหญ่แหลมเนี่ย
เออ
จ้ะ
เออจะเอาขาไปยังอีกเอาคือมีผ่าเต็ม
โอ้ยกาวย่อยใส่เนี่ยวะ
โอ้ยเนาะ
ลวกไหม
โอ้ย นี่แหละเท่ามาเท่าหน้าเท่าหลังคือว่าล่ะ
อืมเอา
เอา
บ่เป็นหยังดอก
โอเคครับพี่น้องพอกันไหมมือหน้าสวีรัสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ